สวัสดีค่ะ เราจะพาไปดูต้นบักตาลนะ หันต้นใหญ่ซ้ำนี่ประมาณจักปีไหมอ่ะ นี่เนี่ยต้นเนี่ย
สามปีสี่ปี
สี่ปีเนาะ มา สี่ปี สี่ปีซ้ำนี่ เดี๋ยว ประมาณนี้เดี๋ยวซ้ำใจจักปีเนี่ยซ้ำเนี่ย นี่เนี่ย
กันละสามสี่ปี
ประมาณนี่เด้ใบเดียวเด้สองใบ แล้วมาดูนะคะ ถ้าปีเดียวนี่เดี๋ยวกงเห็นเคยเห็นนะปีเดียวสิบประมาณใบซ้ำเนี่ยใบเดียวเป็นใบขึ้นมาแบบเนี้ยทีละปีเดียวใช้เวลาโดนมาก ได้ซ้ำนี่ละปีเดียว นี่ได้ใบเดียวนะคะ ถ้าปีเดียวนะคะ อายุหนึ่งปีปลูกไปนะคะ ได้ใบเดียว อันนี้น่าจะสามปีสี่ปี เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ต้นตาลนะคะ นี่เยอะมากนะคะ เป็นสวนตาลเลยนะคะ สวยมาก สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะพาไปนับต้นตาลว่ามีทั้งหมดกี่ต้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอ้สูงมากต้นเนี้ย สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ยังไม่หมดนะคะ อยู่ด้านหลังอีกนู่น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  ด้านหลังอีก สิบเจ็ด สิบแปดต้น เด็กๆเล่นน้ำบ่ โอ้ย พันนี่มักเล่นน้ำแห้งเนาะ ดู เฮ็ดจังไดบาทนี่ อาบน้ำเนาะบาดเนี่ยไปฮอดหน้าไปอาบน้ำเนาะไปสวนอ่ะ โอ้ย ดูเธอ มันบ่แม่นควายได้นี่สิมาเล่นน้ำ <laughs> สีนะ โอ้ย ตั้งเงือดแถบบ้านนี่ ป่านควายแม่เขาเลี้ยงควายสองตัวเดีย
กล้วยนอนงานแล้วโอ้ย
<laughs> ควายน้อย
กล้วยค่ะที่ใส่เนี่ยมัน
ควายน้อย พันธุ์นี่น่าจะเคยเป็นกล้วยมาก่อน ครับ ถ้าปล่อยให้มันนั่นเป็นต้นบักตาลเนี่ย มองดีเนี่ยจะเป็นบักตาลไปเบิดเลยเด้เนี่ย
คอมเมนต์
ต้นแบบสูงๆบักไงเลยเด้ตอนนี้ก็นับได้สิบแปดบ่ สิบเก้าเนี่ยสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดบาท เอาเฉพาะต้นใหญ่ๆนะได้ยี่สิบเอ็ดต้นละ ยี่ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองบาทยี่สิบสองต้น บักลายเลย แม่มาเก็บเม็ดบักตาล เอาไปเพาะ นี่ <laughs> เบิ่ง ใบบักตาลงามแห้งเด้อจ้าจะบอก เป็นแบบนี้ใบนะคะ ใบตาลนะคะ นี่เรียกว่าตาลโตนด ตาลก็จะมีสองแบบมีตาลไข่กับตาลหม้อ ตาลไข่ก็จะ เมล็ดก็จะเล็กกว่านะคะ ตาลหม้อก็จะเมล็ดก็จะใหญ่นะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะทั้งสองนะคะ ก็จะให้ผลผลิตนะคะ ต้องมาลุ้นอีกว่าเพาะไปแล้วจะเป็นตัวผู้ หรือตัวเมียนะคะ เพราะว่า ไม่มีใครรู้นะคะ ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าเมล็ดเมล็ดหนึ่งจะให้ตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูนะคะว่าที่นี่มีตัวเมียเยอะมากเลยค่ะ ดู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  อันนี้ก็เมีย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  อันนั้นก็ตัวเมียนะคะ อันนั้นก็ตัวเมียนะคะ อ่ามาดูนี่ อันนี้ก็ตัวเมียนะคะ เมียหมดเลยนะคะ สามต้นนี้นะคะ <laughs> นู่นนู่นนู่น ตัวเมียเหมือนกัน นี่ก็ตัวเมีย อันนี้ก็ตัวเมีย อู้ ตัวเมียเยอะนะคะ ตัวเมียเยอะมากเลย ที่นี่ตัวเมียเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนะคะว่ามีอะไรเยอะมากมายเลย ต้นมันสวยขนาดไหนนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ ดูสวยมาก ปกตินะคะ เวลาลูกตาลนะคะ เอ่อ ถ้ามันสูงๆแบบนี้นะคะ ส่วนมากก็จะ ก็จะเอาแบบว่าเอาไม่ได้นะคะ ก็จะเอาเป็นไปเป็นแบบ แบบ แบบ เอ่อ เอาไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันสูงมันเอาสอยเอาไปไม่ได้นะคะ ก็จะกลายเป็นว่ามันจะมีผลแก่ร่วงลงมา พอมันร่วงลงมา มันถึงฤดูฝน เมล็ดก็จะฝังตัวนะคะ อยู่ในดินนิดนึงนะคะ ถ้ามีความชุ่มชื้นเพียงพอ ก็จะกลายเป็นต้นแบบนี้เอง นี่แบบนี้เลยนะคะ ต้นสวยมากนะคะ ถ้าส่วนมากนะ ถ้าเป็นต้นแบบนี้ ถ้าขุดไปก็คือไม่รอดนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม รากมันลึกมาก มันลงไปลึกมากค่ะ ก็เลยมันก็เลยจะ ไม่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 รอดนะคะ ที่นิยมถ้าเราจะเอาไปใส่ในกระถางก็คือเริ่มจากการเพาะเมล็ดนะคะ ขนาดแบบนี้ก็ยังเคยขุดแล้ว เนี่ย ถ้าเป็นประมาณเนี้ย ก็ลองขุดแล้วมันลึกมาก เนี่ยแบบเนี้ยลึกมาก ถึงถึงขุดมาแล้วก็ไปฝังไว้ในกระถาง แล้วก็รู้สึกว่ามันจะรอด แต่จริงๆ พอมันผ่านไป สามสี่ เดือน ห้าเดือน มันก็ตายนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้รากแก้วนะคะ ดังนั้นก็เลยต้องเวลาเราจะปลูก ที่เป็นเมล็ดตาลก็ต้องปลูกเพาะด้วยเมล็ดนะคะ เท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้ต้นนั้นแข็งแรงที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูสวนนะคะ ว่า สวนมีตาลเยอะมาก สวยมาก ตาลเยอะมากเลย สวยแบบนี้เลย เยอะมากเลยค่ะ ไปทางไหนก็มีแต่ต้นตาลหมดเลย เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ทำนาแล้ว นี่ก็จะมีเมล็ดตาลเยอะเลยเดี๋ยว ว้าว อ๋อสวยมากนะคะ ต้นจะสูงนิดนึงนะคะ อืมอันนี้น่าจะได้ประมาณ ถ้าเท่านี้นะ คิดว่าประมาณ ห้าปี ห้าหกปี น่าจะได้เท่านี้แล้ว เดี๋ยวได้ต้นเท่านี้ เท่าต้นนี้ น่าจะห้าปีค่ะ ถ้าใครสนใจเมล็ดตาลโตนดนะคะ ไปปลูกก็ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หก สอง ค่ะ